กราบสวัสดีชาวคนรักต้นไม้ครับผม พบกับช่อง TONI SKILL กันอีกแล้ว อันนี้อยู่ในช่วงของรายการมือใหม่หัดปลูก เข้า อี พี ที่สี่เป็นที่เรียบร้อยครับผม ตอนนี้ก็เป็นตอนเย็นของวันเสาร์ที่ สิ้นเดือนครับจำไม่ได้ <laughs> ของเดือนมีนาคมครับผม วันนี้รายการมือใหม่หัดปลูก อี พี ที่สี่ เรามาทำความรู้จัก เจ้าเสน่ห์จันทร์ประกายทองครับผมเป็นไม้ rare item ของไม้ตระกูลเสน่ห์จันทร์ที่น่าสะสม เป็นอีกตัวหนึ่งของคอลเลกชันตระกูลเสน่ห์จันทร์ที่น่าสะสมครับผม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาทำความรู้จักไม้ตระกูลเสน่ห์จันทร์กันเลยครับ เสน่ห์จันทร์ประกายทองนะครับผม เสน่ห์จันทร์ประกายทองนะครับ เริ่มกันที่ทรงใบกันเลยครับ เออเริ่มกันที่สีครับ เพื่อนๆดูครับอันนี้เป็นเสน่ห์จันทร์เขียวนะครับเพื่อนๆ เสน่ห์จันทร์เขียวหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เรามาดูเสน่ห์จันทร์ประกายทองบ้างครับ เสน่ห์จันทร์ประกายทองก็ สีตามชื่อเลยครับ มันจะขึ้นแสงมากครับ จะเป็นสีทองอร่ามครับนี่ครับ เสน่ห์จันทร์ประกายทอง จะเป็นสีทองอร่ามแบบนี้ครับให้เพื่อนเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะ ลำต้นนี่ครับดูใบกันครับ ใบจะเป็นสีทองเลยครับ แต่มีเส้น เล็กๆนะครับ เพื่อนๆเห็นไหม เส้นเล็กๆเนี่ย มันจะเป็นสี เหมือนขีดลายเส้นเล็กเป็นสีเขียวนะครับ แต่พื้นใบจะเป็นสีทองเหลืองครับ เหลืองอมทองครับนี่ครับ ตามชื่อเลยครับ ทรงใบจะคล้ายเสน่ห์จันทร์ปักเสน่ห์จันทร์ดำนะครับ นี่ครับ มันจะทรงใบประมาณนี้นะครับ มันจะเป็นสีทองแล้วข้างในจะมี การขีดเส้นเล็กๆครับ กระดูกใบจะเป็นสีเหลืองเลยครับ แล้วก็ลำต้นจะเป็นสีเหลืองแกมขอบใบหรือขอบลำต้นจะเป็นสีเขียวนะครับ ลำต้นจะเป็นสี เหลืองนะครับ เหลืองทองอร่ามครับผม เสน่ห์จันทร์ประกายทองครับ จะดูง่ายๆ มันจะเป็นลำอาจจะเป็น สีทองหรือสีเหลืองอมทอง ทรงใบจะเหมือน ทรงใบจะเหมือนพวกจันดำ กับทรงใบจะเหมือนจันดำกับจันเขียวนะครับ นี่แต่จันเขียวก็ ใบเขียวปื๋อเลยครับ นี่ครับลำต้นสีเขียวครับ แต่สนันเสน่ห์จันทร์ประกายทองก็ นี่ครับ ใบก็จะเป็นสีทองครับ มี การขีดเส้นในใบสีเป็นสีเขียว อ่อนๆนะครับผม ลักษณะดูง่ายๆครับ นี่ครับ เพื่อนๆก็ ลองสังเกตดูได้ครับ เสน่ห์จันทร์ประกายทองก็ประมาณนี้นะครับผม ราคาซื้อขายกันเสน่ห์จันทร์ประกายทองก็ตอนนี้ราคาก็ น่าจะ หลักหลักพันไปปลายครับ ถึงหลักหมื่น ถ้าต้นใหญ่ก็มีสองสามหมื่นครับ ช่วงพีคๆเลยก็เดือนตุลาปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็มีสามสี่ห้าหมื่นครับสำหรับต้นสวยๆหน่อยครับ ห้าถึงสิบใบครับ เสน่ห์จันทร์ประกายทองถามว่าปลูกยากไหมก็ปลูกยากกว่าพวกจันทร์ประกายดาวครับ feel เหมือนปลูกบุษราคำครับ มันจะชอบมัน sensitive ต่อแสงมากเลยครับเสน่ห์จันทร์ประกายทองโดนแสงเยอะไม่ได้ครับ ชอบอยู่แสงรำไรนะครับผม วัตถุในการปลูกก็จะมีดินไปก้ามปู มีกาบพร้าวสับ มีเพอร์ไลท์ เพอร์ไลท์นี่ใส่เพอร์ไลท์ก็ได้ใส่หินคานุมาก็ได้ใส่หินเออใส่ดินคานุมาหรือ แล้วก็หินภูเขาไฟมีห้าอย่างนะครับ มีดินใบก้ามปู มีกาบมะพร้าวสับเออสี่อย่างนะสี่อย่างจำใหม่ มีดินใบก้ามปู กาบมะพร้าวสับ เพอร์ไลท์ หินภูเขาไฟ หรือเราจะใช้อันนั้นแทนดินดินคาโนมาแทนแทนนั่นก็ได้นะ แทนเพอร์ไลท์เดี๋ยวผมให้ดูนะ ดินคาโนมามันหน้าตาเป็นยังไง ดินคาโนมานะครับเหมาะกับการไว้ผสมปลูกเจ้าเสน่ห์จันทร์ตัว top top ครับเพราะตัว rare ดีมากเลยครับ เดี๋ยวให้ดูครับ ดินคาโนมาหน้าตาเป็นไงครับนี่เพื่อน ดินคาโนมาหน้าตาเป็นนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็ข้างในมันจะเป็นสีเหลืองนี่นะ เนี่ย ดินคาโนมา เอาไว้พวกปลูกเสน่ห์จันทร์เอาไว้ปลูกดินคาโนมานี่ก็เอาไว้ปลูกพวกเสน่ห์จันทร์ตัวแรๆนะ พวกประกายทอง พวกบุษราคำพวกดำด่าง พวกบุษราคำมิ้นอะไรประมาณนั้นครับผมแล้วก็ อี พี นี้เรามาทำความรู้จักเสน่ห์จันทร์ประกายทองกันแบบคร่าวๆนะครับ เพราะเสน่ห์จันทร์ประกายทองเอาให้จริงมันดูมันดูไม่ยากครับ นี่ครับ นี่ครับ อ่า ปลายใบจะเป็นทรงแหลมนะครับ มันไม่เหมือนพวกโกเมน โกเมนมันจะเป็นทรงรูปหัวใจนะ ปลายใบนะ มันจะเป็นรูปหัวใจนะ แต่ถ้าปลายใบมันของเจ้าเสน่ห์จันทร์ประกายทองเนี่ยครับ มันจะเป็นเหลี่ยมๆลงมาแบบนี้เลยครับ สังเกตง่ายๆครับผม ลำต้นก็จะเป็นสีทองครับ คลิปนี้เรามาทำความรู้จักเสน่ห์จันทร์ประกายทองกันแบบพอสมควรแล้ว ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง TONI SKILL ด้วยผมกราบสวัสดีครับผม และ อี พี หน้า อี พี ที่ห้าเรามาดูกันว่าเราจะไปทำความรู้จักเสน่ห์จันทร์อะไรกันผม ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผมกราบสวัสดีครับ